แต่เพิ่นโทรมาเพิ่นว่าโทรมาสั่งยาเพิ่นว่าเพิ่นเคยถือลอตเตอรี่ทั้งสองงวดแล้วว่าซั่น
บ่
คนในบุรีรัมย์น่ะ บัดนี้
เพิ่นสั่งยาเพิ่นอยากได้ลอตเตอรี่
บัดนี้เพิ่นโทรมาผมว่าบ่ได้นั่นอยากสั่งยาแต่ว่าอยากได้ลอตเตอรี่จักใบนึงเพราะว่าถือทั้งสองงวดแล้วเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นสิซื้อเอา
ค่ะเพิ่นสิซื้อเอา
ก็คือบ่ให้เพิ่นสั่งสามปุกแล้วเราก็เอาลอตเตอรี่ให้คือบ่ว่าจั่งซั้น
บ่เพิ่นบอกเพิ่นว่ามันมีเงินสำนี้เพิ่นสิสั่งกระปุกเดียว
ซื้อเอาอาจสิบ่
แต่ขอขอซื้อเอาหนูว่าเอาตัวใด ตัวใดก็ได้จัดมาโหลดว่าซั่นถือว่าสองรอบแล้วว่าซั่นรอบก่อนก็ถือสามตัวหลังอีกรอบสองนี่ก็ก็ถือตัวหน้าว่าซั่นสามตัวหน้า
อ๋อ เอาเพิ่นสั่งอิหยัง
เพิ่นก็สิสั่งครีมตัวสมัยตะกี้หนูว่านะเพราะว่าเฮาแถมตะกี้ก็มีแต่ครีมแหม
อ๋อ แถมน้ำครีม
แม่นแต่ตาครีมมันก็สิยังอยู่ละมั้ง
อืม
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นอยากลุ้นเพิ่นว่า
บ่เพิ่นถูกมาสองเที่ย
สองเทื่อแล้วหนูก็บ่ฮู้เด้เพิ่นบ่เคยโทรมาแต่เพิ่นโทรมางวดนี้ว่าถึงสองเทื่อแล้วว่าซั่น
ถูกทั้งหน้าทั้งหลัง
แม่นจะสามตัวหน้าแล้วก็สามตัวหลังว่าซั่น
อ๋อเพิ่นก็สิไปลุ้นเอาขอให้ถูกรางวัลที่สองถึงที่ห้าบัดนี้ <laughs>
เพิ่นว่าเอาตัวใดก็ได้จัดมาโหลดแบบผมผมมีโชคว่าซั่นผมมีโชคกับทางเจ๊แดงว่าซั่น
ราง รางวัลที่หนึ่งจงไว้ให้เจ๊แดง เอาที่สองกับที่ห้าไปเลยบัดนี้
เอาโลด
เพิ่นสั่งแคลเซียมบ่หรือจาตา
เพิ่นสั่งเพิ่นสั่งยาตาค่ะ
อืมเอาเอาให้เพิ่น
ตาหันตา
ขายติ ขายร้อยทอทึน
ขายตัว ร้อยหนึงแล้วหนูจะสิว่าไงหนูว่า
ทอทึนร้อยหนึ่ง
ค่ะเอาร้อยหนึงนะเพิ่นเพิ่นอยากได้ไหม
เฮาซื้อมา
หนูว่าเอาคือบ่ไปซื้อผม
แต่แต่ว่าซุมเป็นชุดซื้อมาแต่สว่างร้อยซาวเด้
แม่แม่นอยู่แต่ว่าหนูเอาเอาเป็นใบให้เพิ่นบ่ได้เอาเป็นชุด
เออ อืมเป็นใบให้เพิ่นร้อยเดียวเอา
เอาเป็นใบให้เพิ่นเพราะว่าใบละร้อย
อืม
เพิ่นเพิ่นก็ขอเพิ่นอยากได้เนาะจักสิว่า
แต่ว่าเราแจกเอฟ
จัง
ซี ก็สองอันก็ร้อยซาวคือกันเด้
แม่น
บางอย่างเราสีก
เพราะว่ามันมันเป็นคู่กันเนาะเป็นคู่มันก็ร้อยเศร้า
เราสีกสีก แม่น อืม เอาให้เพิ่นลด
ไอ้เพิ่นเลยว่าเป็นหยังดอก
อืม อืม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงในคลิปสรุปหวยค่ะมื้อนี้ แม่สารคามเริ่มต้นที่แม่สารคามนะคะ หวยสี่ทิศ แปดหกสามห้าค่ะ จับใส่กันเอา โตเด่นโตประกบก็คือสิเป็น แปดหกแปดห้าแปดสาม สามแปดห้าแปดหกแปดนะคะท่านผู้ชมเนาะจับคู่ให้กันมีสามคู่ เน้นที่หกแปดแปดหกนะคะ อีกสูตรหนึ่งค่ะ เลขประกบ ก็บ่เคยผิดพลาดคือกัน อุ้ยเคยอยู่ค่ะ สิว่าตัว <laughs> ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่เนาะ ถูกมาหนึ่งสี่กับหกหนึ่งนะคะ เนาะ เจ้าของสูตรเพิ่นว่างวดนี้น่าจะเข้าทั้งล่างทั้งบนตามเพิ่นฝันเนาะ หวยตั้งหลักหลักสิบนะคะแปดเก้าศูนย์ค่ะ ตัวประกบกะห้าสี่หกค่ะ แปดห้าแปดสี่แปดหก เก้าห้าเก้าสี่เก้าหกค่ะ ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์หกค่ะ นะได้เก้าคู่ถ้าจับเต็มเต็มเก้าคู่ อันนี้เฮาบ่จับเก้าให้ท่านผู้ชมก็จับเอาเด้อค่ะเด้อเก้าห้าเก้าสี่เก้าหกค่ะ เด่นสุดกะห้าแปดหกค่ะ อุ้ยหลายตัวมาลีลาอยู่เนาะ หลาย <laughs> คุณเอกชัยตอนนี้เลขสามตัวบ่ทันได้มาเลยค่ะ คุณเอกชัย ครั้งแรกให้สามกับแปดเด่นสุดสามศูนย์สามสี่สามเจ็ดสามแปดแปดสองแปดสี่แปดห้าแปดหก ข้างล่างแปดกับเก้าค่ะแปดเจ็ดแปดแปดเก้าเจ็ดแล้วก็ แปด เก้าแปดค่ะท่านผู้ชม ไปไว้ยังหลายคน เสี้ยนหนองคายค่ะบ่เคยหลุดนะ วิ่งบ่เคยหลุดนะสิบงวดผิดสองงวดเนี่ยเท่านั้นนะ เลขในตารางก็ห้าหกเจ็ดค่ะแปดเก้าหนึ่ง ค่ะ เด่นสุดก็คือแปดกับหนึ่งค่ะ แปดไปใส่กับหยังแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้า แปดหนึ่งมานำกันบ่ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งแปด อ้าวเลขเพิ่นก็เข้าอยู่เด้ เข้าอยู่ค่ะจับคู่ก็เข้า อยู่หันบ่บ่อยแต่ว่าที่แน่ๆเลขวิ่งนะเข้านะแปดเจ็ดแปดเก้าแปดหกหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดค่ะห้าหนึ่งแปดห้าแปดเก้าค่ะท่านผู้ชมจับคู่เนาะ แม่สารคามย้ำมาสี่แปดหก สองแปดหกเก้าแปดหก แปดหกหกแปดข้างล่างหาศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์ ล่องแปดสี่แปดห้าแปดหกนะคะ เด่นกับสามตัวกับห้าแปดหกค่ะ โดนโดนเนาะค่ะท่านผู้ชมรู้สึกว่ามันน่านจะเกินหนุ่มสิบเก้าซิ่งถูกรางวัลที่หนึ่งนะให้แปดมาบนล่างค่ะแปดหกแปดสองแปดเจ็ดแล้วก็สองเก้ากันแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดแปดเจ็ดแปด วิ่งแปดหนึ่งแสนค่ะ สำหรับตัวเพิ่นเล่นนะค่ะนะ สำหรับตัวเพิ่นเล่นเนาะบ่แม่นตัวเพิ่นสูตรเพิ่นเนาะ คนตระกูลแสนสุขสายด่วนสามสี่แปดสี่แปดแล้วก็สามแปดข้างล่างเก้าแปดค่ะ เคยถูกตรงๆค่ะงวดห้าเจ็ด ถูกงวดเดียวแต่ฝุ่นมา ต่อจากนั้นบ่ทันได้ถูกนะจึงงวดนี้นะสี่สี่แปดสามแปดนะคะ สายด่วน ระวัง กันเข้ามาค่ะระมัดระวังหวยสัญจรเนาะค่ะงวดนี้อะไรก็เป็นไปได้หวยสัญจรนี่คาดว่าสิอยู่ต่ำๆนะ ล็อกเงินล้านปู่บุญมีงวดก่อนก็ หวยเข้าบ่อยอยู่เด้ค่ะเข้าบ่อยอยู่เด้ข้างล่างสี่สามที่บางหนึ่งนั่นเพิ่นเข้านะ บนก็สองแปดเก้าห้าหนึ่งเจ็ด วิ่งเด่นก็คือหกเก้าสองค่ะ นะคะ ล่างห้ากับหก งวดก่อนสามกับสี่มานำกันออดหลอดเพิ่นก็จับคู่ให้อยู่สามสี่งวดนี้ห้ากับหก ถ้ามานำกันก็คงสิเป็นหกห้าค่ะห้าหนึ่งห้าสองของเพิ่นเนาะค่ะปู่บุญมีเนาะ ค่ะ เลขเล่ามันก็ให้ถูกมือนั้น ปูชัยว่านค่ะ วิ่งหกบน เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งหกแปดหกค่ะ ข้างล่างสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะปูชัยว่านนะคะ ถ้าประกบก็จะเป็นหนึ่งหกหกหนึ่งนะนี่เพิ่นเคยประกบบนล่างเนาะ เอาล่างอาจเป็นบน แม่กัลยา แม่กัลยาเด่นบนศูนย์กับเก้าค่ะศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าแปดศูนย์สามแปดศูนย์สี่แปดศูนย์ห้าเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์ห้าข้างล่างสี่กับห้าค่ะสี่สี่สี่สามสี่ศูนย์สี่ห้าสี่เก้าห้าศูนย์ค่ะ สำหรับแม่กัลยา ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย หนึ่งเก้าห้าค่ะหนึ่งเก้าห้าสามตัวนี้ถ้าไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะถ้าขาดหนึ่งขาดเก้าโอ้ยแปดบ่มาเลยสิเก้ามาแทนค่ะ ว้าย สาม ในนี่สะถึกถึกสามตัวมาแล้วงวดก่อนนี่สามเก้าหาเนาะงวดนี้ก็ สามหกเจ็ด สามเจ็ดสามหก สี่แปด เอา สองเจ้านี่คนละเจ้าเด้อค่ะติดสามติดเก้าเจ้าหนึ่งติดหนึ่งติดหกติดเจ็ดเอา ระวังสามกับเก้าอันใดสิมาต้องมาตัวใดตัวหนึ่งแน่นอนค่ะ สามกับเก้านะคะ ข้างล่างงวดนี้จับคู่ให้หกศูนย์หก สองหกเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดสองงวดก่อนจับคู่ให้สี่สามเนาะค่ะเนาะสามสี่เนาะ หนึ่งเก้าห้าด้วยค่ะไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยคือหนึ่งเก้าห้า แม่กัลยาอีกบ่อ่านไปแล้วนะ หนุ่มอุตรดิตถ์ค่ะ ลงคลิปเป็นงวดแรกค่ะวิ่งแปดตัวเดียวหลักร้อยหนึ่งสองแปดแปดสี่แปดห้าแปดเก้าแปดหกแปดสามแปดศูนย์ค่ะเอา รับวงในใบเหลืองค่ะ เก้าห้าหกกับหนึ่งสี่หนึ่งแปดค่ะ สายด่วนค่ะสายด่วนก็บอกไปแล้วนะคะเพิ่นให้ระวังสี่หกแปดกับหกแปดค่ะ สายด่วนคนตระกูลแสนสุขเนี่ยสามสี่แปด สี่แปดสามแปดกันสี่ห้าล่างเก้าแปดค่ะเพิ่นให้ระวังสี่หกแปดนะ เอาเบิดระบอกคือเบิดไว้แท้ ตาผาฟัน ตาผาฟันได้หกห้าค่ะ ล่องลงมาก็สิเป็นสี่ห้า เลขตาผาเลขล็อกเพิ่นก็สี่แปดสี่เจ็ดสี่หกสี่ห้าหกห้า ท้ายแปดเด้อค่ะเพิ่นว่าท้ายมาแปดนะคะ บนนะคะล่างก็จะเป็นหกห้าตัวเดียวเลยเพิ่นบอกนะ ปู่ชัยภูมิตัวเดียวไปเลยหนึ่งสี่เจ็ดหกสี่หนึ่งสี่เนาะค่ะเนาะ แม่สว่างค่ะแม่สว่างงวดนี้เลขสวยนะคะ ห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้า กันห้าหกกับแปดเก้าค่ะแม่สว่างนะคะบ่ถูกมาหางวดละเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดนี้สิเข้าบ่ถ้าเข้าแล้วจะเข้ายาวเด้อค่ะสังเกต ติดตามเบิ่ง ถ้าหลุดหลุดยาวถ้า ถูกถูกยาวเลยค่ะ ก็มีหลักเจ็ดกับหลักห้านะคะ เจ็ดเก้าถ้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ แปดก็ห้าแปดค่ะ อ้าวปูเจ็ดสอง บ่ได้ลงคลิปแต่สรุปให้ค่ะ ว่าสิลงคลิปก็บ่มีเวลา เจ็ดสามเก้าสองสามเจ็ดนะคะ ล่างหกห้าหกสองห้าหนึ่งค่ะ ห้าหนึ่งก็ดังดัง ห้าหนึ่งห้าหนึ่งดับล่างมันขึ้นบนได้นะ อมหาโชติค่ะ แปดบนล้านเปอร์เซ็นต์ สิบล้านเปอร์เซ็นต์ หกกับเจ็ด ห้าล้านเปอร์เซ็นต์ เด่นแปดแปดหกแปดแปดห้าแปดแปดสอง แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด แปดศูนย์แปดสองแปดเก้า กันสองห้าสี่ห้าสองหกค่ะ สามตัวก็พอแล้วเนาะ แปดห้าแปดหกตัวก็พอแล้ว ข้างล่างบัดนี้ข้างล่างแม่นบ่ ข้างล่างอมหาโชติคือบ่เขียนว่าล่างอะ เมื่อกี้บนเด้ หนึ่งมีนา น่าจะเป็นล่างนะคะ ล่าง เก้ามาศูนย์กับห้าเก้าศูนย์ห้าศูนย์เท่านั้นแล้วเนาะเก้าหกแล้วก็ศูนย์แปดศูนย์หกสองศูนย์กันห้าแปดห้าหกสองแปด ค่ะ มาเร็ว แปดหกหก แปดหกหนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ อ๋อผอสั่งล็อกเอาเห็นกันแล้วนะคะเนาะผอสั่งล็อก เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่ ล่างคุณเอกชัยหนึ่งห้าหนึ่งเก้าสามห้าสามเก้าค่ะเจ้ารับกินแปดบนล่างค่ะ นะคะ หนึ่งห้าสามห้าหนึ่งเก้าสามเก้า ปูหลักร้อยอุบลหาตัวเดียวห้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดข้างล่างหกห้าตัวเดียวค่ะ ปูอุบล น่าจะเวิร์ดทุกเสี้ยนแล้วนะคะ น่าจะหมดทุกเซียนแล้วมีแต่หวยธูปเหรียญธูปก็ แปดเก้าห้า แปดห้าเก้า เก้าห้าแปดนี่ละเลขถูกเนาะค่ะท่านผู้ชมขอท่านผู้ชมโชคดีนะคะ สั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด ครีมนี้เจ๊แดงใช้มาสามปีแล้วนี่ปีที่สี่เนาะค่ะ ใช้จริงใช้เอง การันตีเองครีมปรับสภาพหน้านะคะได้ผลในระยะยาวไม่ขาวแล้วดำขาวแล้วขาวเลยค่ะให้ความขาวไม่ขาวเท่าไหร่แต่ว่ามันจะนุ่มเนียนแล้วก็ชะลอวัยกระชับรูขุมขนกระชับรอยริ้วรอยต่างๆ ท่านผู้ชมมั่นใจเถอะว่าใช้แล้วท่านจะหน้าเด็กขึ้นเด็กขึ้นแค่นี้ก็สุดหรูแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับครีมแล้วก็แคลเซียม บำรุงกระดูกแก้ปวดกระดูกแก้ปวดโรคเกาต์แล้วลดบวมของเกาต์ สิบสอง oil plus สายตาค่ะเน้นที่สายตานะคะถ้าผู้ใดสายตาฝ้าฟางต่อแดดต่อลมต่อกระจกต่อเนื้อ ก็รับประทานได้ค่ะเนาะตาท่านจะสว่างทันทีขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เพิ่นโทรมาเพิ่นว่าโทรมาสั่งยาเพิ่นว่าเพิ่นเคยถือลอตเตอรี่ทั้งสองงวดแล้วว่าซั่น
บ่
คนในบุรีรัมย์แบบ บัดนี้
เพิ่นสั่งยาเพิ่นอยากได้ลอตเตอรี่
บัดนี้เพิ่นโทรมาผมว่าบ่ได้นั่นอยากสั่งยาแต่ว่าอยากได้ลอตเตอรี่จักใบนึงเพราะว่าถือนำสองงวดแล้วเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นสิซื้อเอา
ค่ะเพิ่นสิซื้อเอา
ก็คือบ่ให้เพิ่นสั่งสามปุกแล้วเราก็เอาลอตเตอรี่ให้คือบ่ว่าจั่งซั้น
บ่เพิ่นบอกเพิ่นว่ามันมีเงินส่ำนี้เพิ่นสิสั่งกระปุกเดียว
ซื้อเอาอาจสิบ่
แต่ขอขอซื้อเอาหนูว่าเอาตัวใด ตัวใดก็ได้จัดมาโหลดว่าซั่นถือว่าสองรอบแล้วว่าซั่นรอบก่อนก็ถือสามตัวหลังอีกรอบสองนี่ก็ก็ถือตัวหน้าว่าซั่นสามตัวหน้า
อ๋อ เอาเพิ่นสั่งอิหยัง
เพิ่นก็สิสั่งครีมตัวสมัยแต่กี้หนูว่านะเพราะว่าเฮาแถมแต่กี้ก็มีแต่ครีมแหม
อ๋อ แถมน้ำครีม
แม่นแต่ตาครีมเพิ่นก็สิยังอยู่ละมั้ง
อืม
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นอยากลุ้นเพิ่นว่า
บ่เพิ่นถูกมาสองเที่ย
สองเทื่อแล้วหนูก็บ่ฮู้เด้เพิ่นบ่เคยโทรมาแต่เพิ่นโทรมางวดนี้ว่าถือสองเทื่อแล้วว่าซั่น
ถูกทั้งหน้าทั้งหลัง
แม่นจะสามตัวหน้าแล้วก็สามตัวหลัง
อ๋อเพิ่นก็สิไปลุ้นเอาขอให้ถูกรางวัลที่สองถึงที่ห้าบัดนี้
ค่ะ
<laughs>
เพิ่นว่าเอาตัวใดก็ได้จัดมาโหลดแบบผมผมมีโชคว่าซั่นผมมีโชคกับทางเจ๊แดงว่าซั่น
ราง รางวัลที่หนึ่งจงไว้ให้เจ๊แดงเอาที่สองกับที่ห้าไปเลยบัดนี้
เออเอาโลด
เพิ่นสั่งแคลเซียมบ่หรือจาตา
เพิ่นสั่งเพิ่นสั่งยาตาค่ะ
อืมเอาให้เพิ่น
ตาหันตาว่า
ขายติ ขายร้อยทอทุน
ขายตัว ร้อยหนึ่งแล้วหนูจะสิว่าไงหนูว่า
ทอทุนร้อยหนึ่ง
ค่ะเอาร้อยหนึ่งนะเพิ่นเพิ่นอยากได้ไหม
เฮาซื้อมา
หนูว่าเอาคือบ่ไปซื้อบ่อื่น
แต่แต่ว่าซุมเป็นชุดซื้อมาแต่สว่างร้อยซาวเดะ
แม่แม่นอยู่แต่ว่าหนูเอาเอาเป็นใบให้เพิ่นบ่ได้เอาเป็นชุด
เออ อืมเป็นใบให้เพิ่นร้อยเดียว
เอาเป็นใบให้เพิ่นเพราะว่าใบละร้อย
อืม อืม
เพิ่นเพิ่นก็ขอเพิ่นอยากได้เนาะ
แต่ว่าเราแจกเอฟ
ว่าแต่
ซี ก็สองอันก็ร้อยซาวคือกันเดะ
แม่น
บางอย่างเราฉีก
เพราะว่ามันมันเป็นคู่กันเนาะเป็นคู่มันก็ร้อยเศร้า
เราฉีกฉีก แม่น อืม เอาให้เพิ่นโลด
ให้เพิ่นโลดบ่เป็นหยังดอก
อืม อืม